พากันนั่งยองๆกินข้าวได้มื้อนี้ <laughs> ลำบากหน่อยนึงมื้อนี้
กินข้าวเด้อ นะ มันเปียกมันโดนอยู่นะ
อืม
พี่น้องเอ้ยหนาว สนุก
ข้าวนำเด้อ
สนุกเขาเลย
พอทั้งคักเปียกเบิด ยังบ่ได้เปลี่ยนเครื่อง
น้ำท่วมไร่ท่วมนาหมดเลย
อืม เบิ่งฝนเช้าแล้วก็มาเบิ่งน้ำผู้มันมาป๋อพี่น้องเอ้ยผู้น่ะ เต็มให้นา
บ่ได้กินข้าวปีนี้
จนที่ท่วมคันเลย
แล้วน้ำท่วม
อันเฮาดำไว้เมื่อวานเนี่ย <laughs> วันเช้านี่ยังเห็นอยู่บัดนี้บ่เห็นแล้วท่วมเลยเห็น สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆกับบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา ออกมื้อนี้ก็ ออกมาจากช่องนั้นแล้วก็ พากันมา ดำนาต่อ บ่ได้พักเลยช่วงนี้แม่เนาะ
สบายดีพี่น้อง นกกา
มื้อนี้ลกกา หาลงนาสองสามมื้อนี้แม่เนาะ
อืม
สามมื้อนี้
เปียกนะพี่น้องเลย
เปียกฝนตกเอ้ย อยู่นาได้มื้อนี้ออกมาจากสวนมันแล้วก็ พากันมาดำนาต่อ ฝนก็หากะเซาตก
แล้วพักบ่ได้พอแล้วคนบุกคนมัน
แล้วสมิง
สบายดีสวัสดีพี่น้องปิดหน้าปิดตาได้บ่นี้
เห็น เห็นแต่ตาเนาะ
เห็นอยู่บ่ <laughs> ฝนหากระเซาตกเมื่อกี้นี่
อืม แต่ได้บัดนี้โลกากันสามคนได้
ลกกะมื้อนี้ จักสิได้จักร้อย
อืม
มาเด้อมาลกก้าน้ำแม่เพชรเด้อ
สมาชิกเฮาหายไปได้มื้อนี้ ปกติก็น้องสาวเพิ่นได้โลกาซอยแต่ละปีแต่ว่าปีนี้
คอนแหละ
ปีนี้บ่ได้ลกแล้วเพิ่นไปเรียนเลยปีนี้
มาเด้ออีคอนลกก้าซอยแม่เด้อ <laughs> ปีนี้สามคนโคโลปีนี้
ลา ลาพักมาเด้อเลย
ลาพักมาก่อนบ่ได้บ่
<laughs> ส่วนพ่อไปกับเพิ่นแหละพี่น้อง ไถนาอยู่
อืม
ไถนาอยู่กับอันอานนท์อานนท์ก็อยู่เถียงนาอีพ่อก็ไถนาอยู่พุ่นแหละ
ขอไถนา แล้วสกันนอกลอง
คอยไถไปเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ดำมื้อนี้ลกกาพากัน บุกลกกาให้ได้หลายเพราะว่ามื้ออื่นจะได้ดำ คันลกกา ไว้เฮาก็ดำก็ได้หลายแม่เนาะ
ก็บ่ไหวปานใดเนาะ บ่แห้งหมดแล้วพี่น้องไปทิ่มแห้งอยู่สวนมัน <laughs>
<laughs> ไถก็เมื่อยแล้ว <laughs>
แล้ววันนี้ก็จะสิไปลกหญ้าต่ออยู่ได้นี่อยากได้คนลกหญ้าก็บ่มีค
เออ <coughs>
นไปก็ดำไร่ดำนา
เฮ็ดกันเองพี่น้องเอ้ย
อืมหากันลกซอยกัน <laughs> สามคนเบากุ้งแม่นนดำนาปีนี้ ยิงแขวอยู่ให้นานนี่แหละสามคน
บ่มีคน กะว่านี่ก็ดำไปได้หลายเติบแล้วประมาณ สามสี่ ไร่ ให้เทิงไปน้ำอยู่ให้ให้โคกอยู่ทางโคก คันว่า เอาคักๆกับประมาณโอ้ สองสามอาทิตย์พุ่นแล้วเนาะ
อืมประมาณสองสามอาทิตย์พุ่นแหล้ว
แต่ละปีมันนั้น
ไวปานใดดอก
<laughs> สองสามอาทิตย์พุ่นแล้วแล้ว
นาก็มีแต่ให้อีเติง
ค่าจ้างคนก็ไว้อยู่แต่ว่าปีนี้
ให้ใหญ่ หือ
<laughs> เงินบ่หลายบ่ได้จ้างพี่น้องเอ้ยดำเอง
บ่มีเงินแล้วพี่น้องเอ้ย
ลุยกันเอง อ่าเก็บไว้
ทำ
ซื้ออยู่ซื้อกินซะนี่
เอาไว้ซื้อกิน
เดี๋ยวไว้จะได้สมิงก็ได้ ที่ฝนที่ตกเนาะ ตกอีกบาทนี่ถือว่าแล้วนะท่วมแล้วนะ
ฮะ
ตกอีกบาทนี่ก็ท่วมแล้ววะ
นะพายุมาพายุเขา
ส่งเนาะโคตรเลย บ่เตะหลายบาทค่ะ ผมจะออก ค่าแก่แล้ว <laughs> เทะนี่ก็จะลอยเลย ขึ้นขึ้นตำเที่ยนี่ละสิ้นคงสิแซ่บเนาะกู
อืม ถึกเลขก่อน
ฮะ
ถึกเลขบ่ได้ซื้อชิ้นมาลาบให้
อื้อหือ
<laughs>
แอวลูกซื้อเส้นนี่แหละบาทนี้พี่น้องเอ้ยอยากกินลาบไปเด้
เมื่อยแล้วจะกินซีนมันจะกินลาบซีนนี่แม่กะ
สมานนท์แล้วแหละบาทนี้ <laughs>
ฝนตกแห้งเลย
ตาย เขาเขาเขาดันมาใช่ไหม
ลกก้าว่าสิดำหน้าผัดฝนตกน้ำที่ท่วมอะไรนี่ให้เลยกระท่วมนี่หากระลงผัดฝนตกมาท่วมอีกแล้ว
แล้ว
รวมเลย
นี่ แต่พอคันตกอีกมืดมือมันคืนนี่ก็ท่วมแล้วเนาะ โลกาก็ได้
อ่ะพี่ยัง
โลกาได้จักมัดเจ้า เอออันนั้น
เขา ลอยแล้วก็ลอยข้างที่บ่
บ่สมิง อันเจ้านับได้จักมัด
ร้อยห้าสิบมัด
ได้ร้อยห้าสิบมัดโอ้เก่งอยู่เนาะ มื้อแรงเด็กร้อยห้าสิบก็เป็นสามร้อย
โอ้ยหนาวแล้ว
อานนท์อานนท์กินข้าวกันยังลูก
สบายดี
เออ
กินขนม
กินข้าวกับขนม
มีบอลอยู่นางกันหย่อให้มัน
เปียกหมดทุกคน
เปียกอะไรแบบนี้ เปียก
อืม
ให้แต่คนหน่อยมีบอลอยู่
อืม
อยู่
มาแล้วเพิ่นนอนเปรย์ <laughs> นอนเปรย์เพิ่นสบายดอกเพิ่นนอนอู่เพิ่น โอ้ยแฮงตกแฮงมาแฮงมาบัดนี้
กูนี่บอลอยู่เปียกวัดพี่น้องเอ้ยตาย
พากันยืนอยู่แล้วบัดนี้
ฮะ
พากันยืนมันเปียก
เชื่อกับผมมีหก
ฝนตกแล้วมันมันมีลมแล้วมันพะเข้ามาเลยพะชาซางกันมาเนี่ย เปียกหมดเลยก็พะเข้ามา อ้าวแห้งแห้งแห้งมาบัดนี้
จะรุ่งแล้วจะหน่อยนี่ ได้แล้วก็ลงเนาะ ทำได้กินนะ น้ำท่วมมาแล้วว่ะ ฮะ
เออ
ไป เขา ฮะ
กินข้าวนี่ พอกินเที่ยงเฮามื้อนี้
ว่าใช่มาเพชรลายย่านลานเพชร
น้ำข้าวปุ้น
ก็เลือก
ขนมจีนเนาะ
กล้วยใส่หมูมี
มีกะทิ มีกะทิ
เอ๊ะ มาเด้อกินน้ำกันตอนเที่ยง
กินสบายๆได้ไหมน้องที่แรกว่าสิตำบักหุ่งฮะคือสิบ่ได้ตำดอกฝนตกนะกินได้เลย
ก็เข่าแล้ว
เนี่ยข้าวปุ้นเอ้ขนมจีนอันนี้ก็เส้นเผลอเอามาลวก
ก็เข้ากันแล้วแหละอันนี้
เส้นหมี่เอา กินแล้วแหละนี่ ตักเอาเลยแม่กินไปกินมันแล้วยืนกินแล้วมันเลย
ไปกินมันแล้ว
เอออนนท์ อานนท์ก็กินข้าวกับขนมอานนท์อิ่มเลย อิ่มบ่ลูกอิ่มบ่ แล้วฝนมาแล้วบัดนี้ แห้งขึ้นเรื่อยๆฝนก็
นึกว่าก็ ในโลกนี้เนาะ นะ ฮะ
หนาวเลยแต่ว่า
เอาไปได้อยู่ ของน้องหน้า เออ มันเป็นดู นั่งอยู่ ได้
จ้ะ
ก็ได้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 หลาย
ของข่อยใส่เหยื่อ อันนั้นหลายๆเด้อเหยื่อปีหลายๆของข่อย
ดีป่ะ
อืมมาเหยื่อปี
โอ้ยตอนแรกมันจับ
ตัวใดก็ได้ตัวใดก็ได้
เอาตัวนี้ละให้
มันอิ่มใช่ป่ะล่ะ
เอาให้ตัวใหญ่นะเด้ตัวนั้นเด้ใหญ่ก็ละ
แนมตาเลยบักคุณตัวอิ่มอยู่บ่เนาะ อ้าวอ้าวเลือก
อืม เอ้ยเอ้ยกินข้าวแล้วบัดนี้
ไอ้ตัวนี้เอาเลือดไปนี่ได้นะ อ่าตัวเลือด อืม
บ่เลือกบ่ที
อืม อืม
ไม่ใช่เพชรร้ายจะนานกินบ่ได้
ฝนตกอากาศหนาวๆแบบนี้นี่ กินของร้อนๆมันได้คักได้ อ้าว
หลายพวก
ของไผเด้ถ้วยใหญ่ๆเนี่ยเนาะ
ใช้ของค่อยก็ได้
ของไผถ้วยใหญ่แต่ก็อีพ่อ
ของพ่อก็ใจ ของค่อยก็
<laughs> ของคอของคอ
ค่อยค่อย
อืม
คนรถ
เออ
ใจเย็น
อืม
มานนลงมา
สิไปไส สิไปไส
ก็ไหนเอาได้แล้วนะ
เออน้ำน้ำมา
เออจะน้ำเข้า
น้ำห่วงมา
จะน้ำเข้าหน้าเนี่ยเอาคนนึง นนก่อนไหนเอา เรื่องมาอยู่ตรงนี้เรื่อง อ้าว นนแค่พูดก็ลูก ว่าไปที่ไหนสาย
เปียกเมื่อฝนฟ้า
ไปไปที่ว่า
ฝนตกแล้วก็ลมมานำ อืม
แซ่บบ่
ครับ
อากาศหนาวๆสดร้อนๆ
อืมครับแบบนี้นะ
อืม แซ่บบ่
เอานี่เลย
เออ แซ่บบ่ แดกอยู่บ่ ถอนใจ แน่ ถอนเลือดย่านี่ป้ามักขนาดถอนเลือดนะ อืม
คักกะปิคักอะไรเนาะ พากันนั่งยองๆกินข้าวได้มื้อนี้ <laughs> ลำบากหน่อยนึงมื้อนี้
กินข้าวเด้อ นะ มันเปียกมันบนอยู่นะ
อืม
อืม แซ่บบ่ สดน้ำร้อนเนาะ
ฝนก็ตก
จักสิได้ลงอยู่บ่ตอนแลงนี่ พายุเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เปียกไม่หลายดิ เดี๋ยวมันบ่อยู่ ขอให้ยำเลยนะ
หนาวพี่น้องเอ้ยหนาว พายุ
ข้าวนำเด้อ
พายุเขาเลย
ขอแห้งคักเปียกเบิด ยังบ่ได้เปลี่ยนเครื่อง
ฝนหัวเปียกหมด ตกอีกหามือบ่มีในบ่อนอยู่
อืม มันค่ะ
อืม
อืม โห
กินข้าวกับน้ำกุ้น ไอ้บ่กุ้งสู้ๆให้กินก็บ่
เขากระดานแบบนี้
อันนี้เหรอปะ
ฝนตก
โอ้ย
หากะเอื้อนมากินนี่พี่น้องเอ้ย
น้ำท่วมไร่ท่วมนาหมดแล้ว
อืม เบิ่งฝนเศร้าแล้วก็มาเบิ่งน้ำผู้มันมาป๋อพี่น้องเอ้ยผู้น่ะ เต็มให้นา
บ่ได้กินข้าวเป็น
จนที่ท่วมคันเลย
แล้วน้ำท่วม
อันเฮาดำไว้เมื่อวานเนี่ย <laughs> วังเช้านี่ยังเห็นอยู่บัดนี้บ่เห็นแล้วท่วมเลยเห็น จนบ่เห็นฮอดปลายปลายเข้านะดำไว้ให้
เออจะปิ้งเลย ทุกวัฒนะ
ท่วมมันเลย บ่ได้กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ <laughs> เป็นลึกอะไรปอเห็นแล้วบ่ บ่เห็นเลยเห็นแต่อยู่เทิงนั้นให้เดียวเลยเห็นเห็นเขาเลย นี่หนึ่งสองสองให้น่ะบ่เห็นเลยให้ยาวใหญ่นี่ก็บ่เห็นเลย
ผมมีแต่เบิดอะไรนี่ก็เบิดอะไรเด็กก็บ่มีนั่นไง
ความ โอ้ รถไถเนี่ยก็ใครแน่แต่พ่อเพิ่นเอาขึ้นไว้จะคันกระบวนนี่ก็เรียบร้อยอีก ให้ จะมันสิเห็นเห็นแต่ปลายหญ้าเนี่ยนะคันนานี่สิสิสิหมดแล้ว
พวกรถไถหน้าบ่ท่วมบ่ล่ะ
โอ้ เป็นลึกเลยทางนี้ก็ฟ้าน่ะก็ท่วมฟ้าน่ะก็มีแต่ให้สูงนี่บ่ท่วม อันให้ต่ำก็เรียบร้อยนี่
เด้อดำบ้าน
ให้นี่ อันดำเมื่อวานนี่หากะเขาหากะดำแล้วบ่เห็นเลยปีน้ำมือนี่บ่เห็นเลยท่วมวิปุ้ย โอ้ตายตายตาย
ยังได้สูงสัมบันทางค่ะเสือได้เหรอน้ำบ่ท่วมสับนะ
เออ เออคันสูงสำทางไหมเนาะผู้ว้าตัวบ่ได้ดอกระดับยี่สิบเมตรผู้ สูงสำทาง เฮ้ เป็นจังไดบัดนี้ <laughs> สิได้ดำนาอยู่บ่ลกกาไว้
ลกกาไว้
ลอยปลายน้ำท่วม
หนึ่งเอาต่อชาวเน็ตไปได้แล้วพอปึ๊ด
เฮ็ดเพียงนี่ ว่าไง
ปีซีน
อินซีนะ อยู่เข้าเลย
กินข้าว หิวข้าวเลย
ได้พากันนั่ง เบิ่งน้ำบัดนี้ เบิ่งผู้ น้ำคลองกับให้นา <laughs> ซ้ำกันเลยว้า
พลังเทียงสอดกันเลยพูหอดคลองเลยเด้อโอ้
ไม้แห้งนี่
น้ำนี่อีกไหลออก
คันไม้แห้งนี่เที่ยงไปเด้อนี่ โอ้ย
อ่ามา
<laughs>
เมื่อยแล้ว
ไม่แล้วอีกแล้ววะ
ดำแล้วดำห่วง
โอ้ย
เอาฉันได้อันนี้ได้ขี้กระปูบ่ลูก
อ่ะสิได้พากันกลับก่อนพี่น้อง
อันนี้ก็ขี้กระปูกับเขา
พากันกลับเฮือนก่อนยัน ฝนตกอีกครับฝนตกอีกแห้งมาอีกนี่ยันน้ำท่วมเถียงอันนี้ก็ยัง หมดแล้วก็ตารางคันมาแห้งก็ท่วมเถียงนะมีบนอยู่นะ
อืมเจ้าเห็นทางคันเมื่อแล้วจะหน่อย คันก็สิท่วมหมดจะน่ะบ่เห็นทางเมื่อเฮา
เออมีทางเมื่อลอยน้ำนะไอ้นนท์ก็ลอย นนท์เอ้ย อานนท์จะเป็นบ่ลอยน้ำลูก เป็นบ่ลอยน้ำฮะ
ลอยน้ำข้ามห้วยเป็นบ่ลูก
ลอยน้ำเมื่อได้เท่าใด
ตึกให้ลูกพัดบ่ได้จักโต
มัดเชือกใส่ใส่คอแล้วก็ลอยลงเลย
อืม
<laughs> แกหัว <laughs> พี่บ้ามัน
กินแต่กระปูมักอันนี้บ่สองโตเลย
เออเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามแล้วก็รับชม
ละนี่นี่ ภาคซ่อง เอาล่ะภาคซ่องน้องคอนสวรรค์ในเด้อพี่น้องเด้อ
อืมแล้วก็
ฝากแล้วแม่ลูก
ฝากช่องกุ้งบ่าวลาวเด้
ลุงบ่าวลาวในเด้อพี่น้อง
อ คลิปหน้าพอกันใหม่
บ๊ายบายบายใช่ลูก <laughs>